เป็นคานแมนนุ่น โบรู้สึกอยากใส่กางเกงมาเลยตอนเพลงนั้น เสียงตาโคตรเต็มเลย
เนาะพี่ต้าดูเท่มากเลย
ตกลงในเรื่องนี้คุณคือคนร้องชื่อโหนกอ่ะจะทำหน้าตามตัวเองในภาพทำไมเนี่ย
โน
จะไปทำไมเนี่ยจะไปทำไม
เขาอิน เขาอินอยู่
เย้
เขา get แล้วเขา get แล้ว
มีเข้าผิดด้วยนิดนึง
จริงเหรอ ไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะรู้มีอยู่ช็อตนึง
ไม่น่ากินวะเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะแต่เห็นตอนแบบตามปกอัลบั้มต่างๆอะไรเงี้ย
ผ่านไปแล้ว
แต่อยู่ดีๆมันเหมือนอินมาจากเม็ด Welcome Thailand เดี๋ยวมันเต้นยั่วเดี๋ยวดูนะ ไม่มีท่อนหนึ่งมันเต้นยั่ว
เออใช่
จะมาเต้นยั่วทำไมเขาร้องเพลงบัวลอย บ้า โอ้ยเห็นโซโล่
มันอยากอะมันอยาก มันมีอาการอยากอะ
น่ากลัวมาก
มันมาจากเอริกาไงแล้วมันก็มันฝังอยู่
ไม่ไอ้ค่ะ เดี๋ยวมันเต้นยั่วป๋าเดี๋ยวดูเพลงกำลังซีเรียสเลย
โอ้ยดึงหัวใจพี่ไปสิครับ
เน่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  อย่าอ้าทำไม
เล่นกล้องเล่นกล้อง
เล่นกล้องด้วย
เก่ามากเลยอ่ะ เนี่ยมีปัญหากับไมค์นะเอาขึ้นมาไม่ทันเลย
ต้องไปปรับปรุง
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราไปกินข้าวไม่ทัน
ไมค์ยกไมค์ขึ้นมาไม่ทันนะ แล้วหลุดไปหลายทีด้วยต้องไป แก้ที่สายเสียง
หายไปเพราะว่า เราน่าจะค้างนาน
ดันนิดหน่อย ดันนิดหน่อย
ลื่นลื่นลื่น เราก็เลยลื่น
แต่ผู้หญิงไหนว่าสูงอ่ะเดินจะยูเวทีจะต้องจิกสุดฤทธิ์เลยอ่ะเพราะมันลื่นวิ่ง dance อ่ะเพราะเอถ้าก็เป็นเวทีอย่างเงี้ย แล้ววิ่ง dance นี่คือแบบใส่รองเท้าสูงแล้วแบบ
โอ้โหพี่คะ
โอ้ย
นี่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
หัวใจสลาย
ตอนฟันได้ยังไง
เรื่อง
ลงมา
งั้น ลงเลยแล้วกันนะ
รอแอปฟันฟันกัน
ทนไม่ไหว
ฮะจริงเหรอพรุ่งนี้อดดูแน่เลยอ่ะ
ทนไม่ไหวลงเลยนะ
วันนี้นะครับ พวกเรา M2 นะครับ ขอเสียงแฟนคลับ M2
ไม่แต่พรุ่งนี้ถ้าดูก็โดนด่าเลย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะที่ส่งมาให้นะขอบคุณทีมงานทุกคนนะฮะและขอบคุณพาราบาที่ร้อยเรียงชีวิต
ที่นี่ยังยิ้มอยู่น่ารักน่ารัก
วันนี้ขอร่วมพลังคนไทยฮะตบมือด้วยกันมา
นัทที่โอเผื่อด้วย
เพลงกลอนดังวะ
เออเสียงรอนโอเคนะ
มีแต่เสียงรอเลยเนอะทำไมไม่รู้เนอะ
อ๋อ
เพราะปากเราไม่ตรงกับไม้นั่นเอง
ใช่
แต่ผมไม่กล้าชิดมากเพราะ
นั่นคือปัญหา
นายรู้แล้วใช่ไหม
มันดังเกินอ่ะ
เพราะปากเนี่ยปากเราไม่ตรงกับไม้ไง อันนี้ต้องระวัง
ตอน
ทำไมปากนี่มันไม่ตรงอ่ะ แต่พี่ก็ร้องทรงนะครับ
เนี่ยดีเลยปากดีเลยทุกคนอ่ะ อันนี้เราลิปซิงค์อยู่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
มีธงชาติไทย
เจ๋งมากอ่ะ
เอาไหม
FC พี่นัทอะพี่
เดี๋ยวอ้วน
นั่นกี่โมงแล้ว
เล่นกล้ามไหม
เนี่ยจริงๆมันก็ต้องมีไฟอ๋อในนี้เขาทำแล้วนะไฟ
อยู่ข้างหลัง
ขาวแดงอ่ะ
เด็ด
แต่เรามองไม่เห็นอ่ะ เรามองไม่เห็น
อยากอ้วน